หิวขึ้นมาก็อยากจะกินเมนูเร่งด่วนนะครับ ผัดแป๊บเดียวให้มันเสร็จเลย เมนูหมูสับผัดซีอิ๊วครับ ราดด้วยหมูสับลงไปแล้วก็ไข่เจียวไข่ดาวเริ่มไปอีก เริ่มเลยดีกว่า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปใส่กระเทียมสับลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ผัดให้เหลืองหอมเลยครับ ตามด้วยหอมใหญ่ซอยลงไปอีกครับ ผัดต่อให้หอมใหญ่สุกเลยครับ ใส่หมูสับลงไปเลยครับ แล้วก็เริ่มผัดให้หมูสับสุกเลยครับ ผัดให้หมูสับสุกให้หมดเลยนะครับ ยียีออกมาเลยครับ หมูสับเริ่มสุกแล้วครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเล็กน้อยนะครับ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีสันอีกเล็กน้อยครับ ผัดให้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวละลายให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวกับพริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอมครับ ผัดอีกทีนะครับ ให้ทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอมตบท้ายอีกสุดท้ายเลยครับ เมนูอาหารจานเดียวที่บ้านนะครับทำกันง่ายๆเลยนะครับ กินกับไข่ดาวหรือไข่เจียวนี่ครับ ตักราดข้าวได้เลยครับ ไม่ต้องเรื่องมากครับ กินอยู่คนเดียวนี่เนาะ ถึงจะเป็นเมนูอาหารจานเดียวนะครับ แต่ก็อร่อยจนข้าวหมดหม้อได้เหมือนกันนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ใครๆก็เข้าครัวได้ครับ